ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปปช.ใกล้ติดคุกถึงกับดิ้นนะครับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยนะครับเวลานะครับ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ คุณวีระได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับปปช.น่าจะดิ้นสุดตัวเพราะรู้ว่าตัวเองนะครับอาจจะต้องติดคุกอย่างแน่นอนนะครับคุณวีระโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับศุกร์ วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเนี่ยเจ้าพนักงานปปช.จากสำนักงานสืบสวนและกิจการพิเศษของสำนักงานปปช.จำนวนหนึ่งได้เดินทางไปที่บ้านของนายวีระสมความคิดผู้ฟ้องคดีตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดคดีแดงที่ สองสองสี่ทับสองห้าหก ซึ่งขณะนั้นนายวีระไม่อยู่เนื่องจากเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อตรวจสอบกรณีมีการกล่าวหาปปช.สุพรรณบุรี เจ้าพนักงานปปช. <coughs> อ้างว่าได้นำเอกสารตามคำบังคับของศาลปกครองไปให้ และขอให้ญาติของนายวีระเนี่ยเซ็นมอบเซ็นรับมอบเอกสารดังกล่าวญาติของนายวีระจึงรีบติดต่อหานายวีระทันทีเมื่อนายวีระได้ทราบได้ทำการสอบถามกับเจ้าหน้าที่พนักงานของสำนักงานปปช.ที่นำเอกสารไปส่งให้นายวีระจึงแจ้งว่าคนอื่นรับแทนไม่ได้ เนื่องจากเป็นเอกสารสำคัญนอกจากนี้เอกสารทั้งสามรายการดังกล่าวทางปปช.ได้เคยมีหนังสือเรียกให้นายวีระต้องไปรับด้วยตนเองที่สำนักงานปปช.ที่สำคัญขณะนี้ได้เกินเวลา สิบห้า วันตามที่ศาลปกครองได้มีคำสั่งบังคับคดีต่อปปช.แล้วนายวีระจึงแจ้งให้เจ้าพนักงานปปช.ไปรายงานต่อเลขาธิการปปช.ให้นำเอกสารชุดดังกล่าวไปมอบให้ต่อศาลปกครองกลางในวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งศาลปกครองกลางได้มีหมายเรียกคู่ความไปทำการไต่สวนฉุกเฉินเป็นกรณีพิเศษเกี่ยวกับกรณีที่ปปช.ยังไม่ยอมส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดให้แก่นายวีระผู้ฟ้องคดีอย่างถูกต้องครบถ้วน สิ่งที่ปปช.เคยปฏิบัติกับนายวีระผู้ถูกผู้ฟ้องคดีเกี่ยวกับการส่งมอบเอกสารตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในคดีดังกล่าวที่ผ่านมามีดังนี้ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหก นะครับเมื่อครั้งที่ส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการบางส่วนแก่นายวีระเป็นครั้งแรกโดยยืนยันว่าได้มอบเอกสารทั้งสามรายการแก่นายวีระผู้ฟ้องคดีนะครับอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหก เมื่อครั้งที่ส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการแก่นายวีระเป็นครั้งที่สองโดยยืนยันว่าได้ส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการแก่นายวีระผู้ถูกฟ้องคดีอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้ว ครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าเจ็ด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ปปชจะต้องส่งมอบเอกสารให้แก่นายวีระอย่างถูกต้องและครบถ้วนตามที่ศาลปกครองได้มีคำสั่งบังคับคดีโดยในวันดังกล่าวนี้ปปช ได้ยืนยันว่าได้มอบเอกสารทั้งสามรายการให้แก่นายวีระผู้ฟ้องคดีอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วทั้งสามครั้งดังกล่าวนายวีระต้องเดินทางไปรับเอกสารด้วยตนเองที่สำนักงานปปช และต้องตรวจสอบเอกสารทั้งหมดก่อนที่นายวีระผู้ฟ้องคดีและปปชในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจะทำการลงนามในเอกสารรับมอบทุกครั้งแต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ปปชกลับจะมายัดเยียดให้คนอื่นเป็นผู้รับเอกสารทั้งสามรายการดังกล่าวแทนนายวีระสมความคิดที่สำคัญไม่ต้องการจะทำหนังสือส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการดังกล่าวด้วยสรุปพวกคุณมึงทำอย่างนี้ทำไมจะเอาเปรียบและไม่เห็นหัวนายวีระผู้ฟ้องคดีซึ่งชนะคดีของคุณมึงมาโดยตลอดใช่หรือไม่พวกคุณมึงคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ใช่หรือไม่พวกคุณมึงใหญ่โตมากใช่ไหมพวกคุณมึงไม่เกรงกลัวความผิดเลยใช่ไหมในเมื่อปปชนะครับได้ยืนยันว่าจะส่งมอบเอกสารทั้งสามรายการให้แก่นายวีระสมความคิดผู้ฟ้องผู้ถูกฟ้องคดี อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วทำไมในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด คือวันนี้คณะกรรมการปปชมีมติมอบเอกสารอีกสามรายการให้อีกทั้งทิ้งที่มันได้เกินกำหนดระยะเวลาที่ศาลปกครองได้มีคำบังคับเอาไว้แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้เชื่อได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองได้กระทำความผิดซ้ำซากกันกระทำกันอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้มันคือใบเสร็จและหลักฐานยืนยันว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองมีเจตนาปกปิดและบังอาจท้าทายกฎหมายไม่ยอมปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลมาโดยตลอดและที่สำคัญมันเป็นความผิดสำเร็จไปแล้วไม่สามารถที่จะมีอำนาจตามกฎหมายใดๆมาช่วยให้หลุดพ้นจากความผิดไปได้จำเป็นจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายแต่สถานเดียวเท่านั้นบังอาจนักนะพวกคุณมึงอันนี้เป็นนะครับข้อมูลสถานการณ์เพิ่มเติมที่คุณวีระนะครับแจ้งวันนี้ต้องเอาปปชติดคุกให้ได้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ